สวัสดีครับคุณผู้ชมท่านกลับมาพบกับผมพล MotoRival กันอีกเช่นเคยครับ ในวันนี้ก็มีการเปิดตัวรถใหม่ของทางค่ายส้อมเสียงนั่นก็คือ Yamaha Exciter ที่ปรับเครื่องใหม่ใช้เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี วี วี เอ จากตัว วาย แซด เอฟ อาร์ สิบห้า โดยการเปิดตัวนี้เป็นการเปิดตัวครั้งแรกในโลกที่ประเทศเวียดนาม และมันเป็นการปรับโฉมแบบ All New ทั้งคันตั้งแต่เปลือกนอก เริ่มกันตั้งแต่ชุดไฟหน้าหันมาใช้เป็นแบบ แอล อี ดี ทั้งในส่วนของไฟ ดี อาร์ แอล ทางด้านบน และชุดไฟหลักที่อยู่ตรงกลางบริเวณบังลมด้านหน้า โดยจะมีตัวไฟสูงอยู่ภายในโคมเดียวกัน ส่วนชุดไฟเลี้ยวจะเป็นแบบหลอดไส้ปกติ ขณะที่ชุดไฟท้ายก็หันมาใช้แบบโคม แอล อี ดี และดีไซน์ก็ดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวในแบบของตัว วาย แซด เอฟ อาร์ Series นอกจากนั้นในส่วนของชิ้นแฟลิ่งทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นตัวบังลมหน้า บังลมด้านข้าง แฟลิ่งช่วงบั้นท้าย ก็ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด ซึ่ง Yamaha ได้ระบุไว้ว่ามันมีแอโรไดนามิกที่ดีขึ้นกว่าเดิม โดยเส้นสายทั้งหมดเหล่านี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากตระกูลสปอร์ตไบค์ของทางค่ายนั่นเอง และก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปครับว่า Exciter ตัวนี้ปรับเครื่องยนต์มาใช้เป็นเครื่องจาก อาร์ สิบห้า เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำแบบ สี่ วาล์ว มาพร้อมระบบวาล์วแปรผัน วี วี เอ ปรับหัวฉีดใหม่จาก หก รูเพิ่มเป็น สิบ รู รวมไปถึงปรับทางเดินอากาศทั้งขาเข้าและขาออกใหม่ ทำให้มันได้กำลังสูงสุดอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเจ็ด แรงม้าแบบ พี เอส ที่รอบ เก้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที ซึ่งมากกว่าเดิมถึง สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนแรงบิดจะได้อยู่ที่ สิบสี่จุดสี่ นิวตันเมตรที่ แปดพัน รอบต่อนาที ไม่เพียงเท่านั้นยังมาพร้อมระบบ slipper clutch และใช้ชุดส่งกำลังแบบ หก สปีด แม้ว่าตัวชุดล้อทั้งหน้าและหลังรวมไปถึงระบบเบรกทั้งด้านหน้าและด้านหลังของ Exciter หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ใหม่ มันจะยังมีหน้าตาคล้ายเดิม แต่ทว่ารถคันนี้ก็ได้รับการปรับเซตในส่วนของระบบช่วงล่างใหม่ รวมไปถึงตัวชุดเฟรมด้านในก็มีการปรับให้แข็งแรงยิ่งขึ้นกว่าเดิม ทางฝั่งของตัวเบาะนั่งก็ได้มีการปรับดีไซน์ใหม่ ให้ผู้ขับขี่สามารถจัดท่าทางในการเข้าโค้งได้ดียิ่งขึ้น นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีออปชั่นต่างๆเพิ่มเติมอีก ไม่ว่าจะเป็นถังน้ำมันที่มีขนาดใหญ่ขึ้นความจุอยู่ที่ ห้า จุดสี่ ลิตร ระบบกุญแจที่ให้มาแบบ Keyless รวมไปถึงชุดหน้าจอมาตรวัดแบบ แอล ซี ดี รูปแบบใหม่ และเพื่อให้ทันยุคทันสมัย รถคันนี้ก็ยังให้พอร์ตจ่ายไฟมาอีกด้วย สำหรับราคาของ Exciter ใหม่โฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะมีด้วยกัน สาม ราคา เริ่มตั้งแต่รุ่นพื้นฐาน ประกาศราคาออกมาที่ สี่สิบหกล้านเก้าแสนเก้าหมื่น ดอง คิดเป็นเงินไทยจะอยู่ราวๆ หกหมื่นหนึ่งพัน บาท รุ่นถัดมาคือรุ่นที่มาพร้อมระบบกุญแจแบบ Keyless ราคาอยู่ที่ สี่สิบเก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่น ดอง หรือคิดเป็นเงินไทยจะประมาณ หกหมื่นห้าพัน บาท และรุ่นสุดท้ายคือลายพิเศษ Yamaha จี พี ราคาอยู่ที่ ห้าสิบล้านสี่แสนเก้าหมื่น ดอง หรือคิดเป็นเงินราวๆ หกหมื่นห้าพันหกร้อย บาท สำหรับการเปิดตัวในประเทศไทยนั้นเราคงต้องรอดูทีท่าของไทยยามาฮ่ามอเตอร์กันต่อไปครับ แต่โดยส่วนตัวทางทีมงานเรามองว่าน่าจะมีการเปิดตัวภายในครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับในคลิปต่อไปทางทีมงาน MotoRival เราจะมานำเสนอเนื้อหาสาระอะไร ผมก็ต้องขอฝากเพื่อนๆคุณผู้ชมท่านติดตามเรากันด้วยนะครับ ทั้งในส่วนของ YouTube Channel MotoRival นี้ ฝากกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ในส่วนของ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โมโตไรวัล ก็ฝากเข้าไปกดไลค์และกดติดตามแบบ Favorite เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆแบบ Real Time วันนี้ผมพล MotoRival ต้องขอลาคุณผู้ชมท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ